ห้าห้าสี่สามขาเล็ก Stronger ความหนาสองมิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะดูนะครับขนาดการโค้งงอครับกว้างแรง เหยียบ
Bull Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
ห้าห้าสี่สามขาเล็ก Stronger ความหนาสองมิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างนะครับ สวยงามครับ รอบเดียวนะ เดี๋ยวสินค้าช้ำผ่านครับห้าห้าห้าลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ความให้เกิดแรงยกครับมาแล้ว เลย อีกรอบนะครับ ลดแรงส่งนิดนึง จะเลย ดีขึ้นครับมาแล้ว สวยงาม ผ่านครับ เอฟ ห้าห้าหก ลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ หาที่โล่งกว้างนะครับ ปึ๊บ เลยไปหน่อยเลี้ยวกลับมา ผ่านครับ ห้าห้าเจ็ดลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างฝึกครับตรงนี้ระยะไกล สวยงามครับ ปึ๊บแม่ รับพลาดครับเป็นผู้หลงคิดอีกที ใกล้ๆครับ โอเค หมดห่วงและคุณภาพผ่านครับ อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง